เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงป้าอุโนฮานะเลสึชุดว่ายน้ำนะครับ สำหรับคนที่เปิดตู้ชุดว่ายน้ำแล้วไม่ได้สามตัวหน้าตู้นะ ได้ตัวนี้มาก็ถือว่า ไม่ต้องเครียดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เกลือนะ เล่นได้ดี โอเคเลย เดี๋ยวเราไปดูอ่ารายการของเขากันครับ ตัวของเขานะครับเป็น ulti สามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นตัว drop น้ำหอม อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันนี้ผมอัพมาแล้ว ถ้าให้ผมพูดก็พูดไม่ถูก โอเค เรามาดูที่สมุดภาพตัวละครเลยฮะ อ่าสำหรับป้าอุโนฮานะเอสสึนะครับ เป็นสังกัดยมทูต หัวหน้าหน่วย ผู้สังหารยมทูตนะฮะ อืม ผู้สังหารยมทูตเหรอ วะ แล้วทำไมมันขึ้นรูปฮอลโลอย่างนี้เนาะ โอเค อ่า อุบัติเหตุบนชายหาดถ้าไม่ตายนะ ติดสถานะอ่อนแรง ถือว่าดีครับ มีลิงก์ลดคุณทำถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวลิงก์ครับ เป็นตัวฟาร์มน้ำหอม อ่า เลือดค่อนข้างเยอะนะ เอ ที เค น้อย พลังป้องกัน โอเคใช้ได้ critical สูงครับ เอส พี สูง ดูรายการชั่วคราวครับของเขา skill Hardship ครับ อ่า บล็อกการหลบหลีกของยมทูต อ่า เก่งในยมทูตนะ แล้วก็เหมาะกับการฟาร์ม raid boss อุโรไออะไรนะ ไออุราฮาระตอนนี้ด้วย เพราะว่าได้โบนัสด้วย ลดเวลาสถานะเหน็บชา ใช่แล้ว อ่า สังเกตไหมครับ raid boss นะครับ ของ อุราฮาระตอนนี้อ่ะ ถ้าเราไปโดนกำแพงมันอ่ะ หรือว่าโดนท่าอะไรของมันสักอย่าง เรามีโอกาสที่จะติด slow แล้วก็ติด อ่า ไฟฟ้าช็อต โดนกำแพงอ่ะ ติดไฟฟ้าช็อตนะ แต่โดนพายุหมุนอ่ะ เราจะติด slow เอาป้าอุโนฮานะไปเราจะไม่ติด เหน็บชานะครับ หรือว่าไฟฟ้าช็อต จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีเบาแต่ก็ ดูดีขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่แรงนะครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แรงขึ้นมานิดนึง เออ ค่าเขาแรงอยู่แล้วนะ ตั้งแปดร้อยกว่านะ แรงขึ้นมานิดนึงก็ไม่เป็นไร เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ทำให้ตายแรงขึ้นฮะ ลดคุณทำท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นลิงก์ด้วย อ่า จำนวนยาเสริมพลังกำลังที่ได้รับ นั่นหมายความว่าน้ำหอม เล็ก สีแดง บวกห้า โอเค เพิ่มขอบเขตท่าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าแล้ว ทำไมกว้างจัง เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงบวกหนึ่ง แรงพอสมควรนะตัวนี้ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที ลดค่าป้องกัน ยกเลิกการศัตรู ไม่แรงมากเท่าไหร่ แต่มีลดค่าป้องกัน มียกเลิกการศัตรูครับ เล่นง่ายด้วย เล่นง่าย อ่า ถ้าผมกดรูปเขานี่จะโดน YouTube แบนไหมเนี่ย เอาเอาซะหน่อยนะ เดี๋ยวบางๆไว้หน่อยก็ได้
開放的になるのは構いませんが、羽目を外しすぎてはいけませんよ。
อือหือ สุด จริงๆครับบะฮึ่มเลยฮะ สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นของเขากันครับ skill ที่หนึ่งนะฮะ พุ่งตรงไปข้างหน้าครับ โอ้ยหลบไม่ทัน skill ที่สองก็เช่นกัน skill ส่วนใหญ่ของป้าแกนะครับ จะเป็นการพุ่งตรงไปนะฮะ อย่าง skill ที่หนึ่งเอ่อตัวไม่ได้พุ่งแต่พลังพุ่งนะครับ พุ่งไปไกลมากครับ อ่ะ skill ที่สองก็พุ่งนะ skill ที่สามจะกว้างมากครับ เป็นสนามแบบ อืม กว้างจริงๆ ulti เพิ่มเลือดฮะ ไม่ใช่เพิ่มเลือดแค่ตัวเองนะครับ เพิ่มเลือดทั้งทีมเลย ทีมปาร์ตี้ฮะ
よかったですね。大したことがなくて。
ปั๊บ แล้วก็แรงพอสมควรด้วยนะ จริงๆ ผมว่าเหมาะเอาไปใส่ raid boss นะ ถ้าเกิดว่ามันมีโบนัสของป้าเมื่อไหร่อ่ะ เอาตัวนี้ไปใส่ raid boss ได้เลย อ่า เดี๋ยวตัวนู้น ulti เดี๋ยวตัวนี้ ulti ฮะ แป๊บเดียวครับ เลือดนี่เต็มเลยแหละ ไม่ต้องไม่ตายแน่นอน ปกติผมเอาไปเล่นในห้องที่เขียนว่าบวกห้าหรือไม่ก็ไอแคลรี่พอร์ตอะไรประมาณนี้นะ อ่า ถ้าถ้าป้าเป็นโบนัสนะครับ สามารถเอาไปเล่นได้ แล้วก็จะตายยากด้วย อาจจะตายหนึ่งครั้งแค่นั้นเอง เพราะว่า ulti ของเขามันเพิ่มเลือดได้ไง แล้วถ้ามีตัวนี้สักหกตัวในด่าน raid boss นะ ไม่ตายแน่นอนนะ เดี๋ยว ulti เดี๋ยว ulti ครับ เลือดเต็มครับ skill กว้างครับ ถ้าสามกว้าง ถ้าสองกับถ้าหนึ่งออกจากแคบนะ แต่ว่ามันพุ่งไปได้ไกลมากๆครับ ไกลมาก ถ้าสาม ulti ไกลแล้วก็กว้างนะ สังเกตจากวงกลมของมันน่ะ บางครั้งการดูรายการ skill อย่างเดียวมันก็ทำให้เราตัดสินใจไม่ได้นะ แต่ผมว่าอันเนี้ย ใครที่พลาดตู้
よかったですね。
ชุดว่ายน้ำมาไม่ต้องเป็นห่วงครับ
大したことがなくて。
<laughs> สามตัวหน้าตู้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ตัวเนี้ยใช้ได้เลยเล่นได้ดีด้วย โอเคครับ
夏はまだ終わっていませんよ。
อ่า เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการเล่นของเขา ผมว่าโอเคเลยนะ ตัวนี้ใช้ได้เลย เหมาะที่จะฟาร์มน้ำหอมเลยนะ แล้วผมว่ามันก็ดูดีกว่าอะไรนะฮินาโมริฟ้าสำหรับฟาร์มน้ำหอมสีแดงเหมือนกันนะ ตัวนั้นอ่ะมันค่อนข้างที่จะตีใกล้ แล้วมันก็เล่นยากนะ ไม่เหมือนตัวนี้ ผมได้มาหนึ่งตัวก็เลยอัพ เอส พี นะครับ ยังอัพไม่สุดซะด้วย แต่ว่าอ่า ไอ อัพน้ำหอมเยอะแล้วพอสมควร อัพสักสิบห้าพอ ถ้ามีตัวดีๆก็ไปอัพตัวอื่นตัวใหม่ๆนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้สามตัวหน้าตู้ของชุดว่ายน้ำได้ป้าอุโนฮานะก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ตัวนี้ไม่เค็มแน่นอนดีแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ